สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ
ปัจพล ซาวด์
คลิปนี้ก็มา
ซาไอร้อยนะครับ
วิ่งว่าว ตัวนี้เป็น จุฬาเอ้ยกฤษณี และก็แม่ลูก นะครับ
ว่าวสองห้องนะครับว่าวว่าวสองห้องนะครับ
จักเส้น
ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่เซน
จักเส้นน่ะ
เพราะว่า เอาเอาความสูงผมบ่
เดี๋ยวก็มีหัว
ประมาณร้อยประมาณร้อยหก
ตะโกมาไหมตะโก
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ฮะ
ประมาณร้อยหกได้อยู่
ตะโกมาว่าตะโก
คิดว่าได้
ฮะ
แม่สิมาอยู่บ่
ท่านผู้ชมว่าเท่าไหร่ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดเซนครับ
ลงบ่มีเลย ฮะ ลืมลืมมินทงทงหน้าแล้วแล้วป่ะนี่
แม่น
ห้องไห้แล้วลงมาสาวรู้สึกไว้
น่าจะเอาของหน้าขึ้นก่อนบ่ โอเคถือกล้องให้พี่นะ
เจ็บท้องอ่ะที
พี่นนท์สิปล่อยดิ
ดูดูดู
เด็กเหยียบย่อยว่ากันด้วย
เอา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 ที
ระวังย่อยวาวดิ
บ่เคยขี่
ถามพอตัวตัวไปถุงหน้านั่นก็เลยไปไปหัวมาหน่อย
<laughs> นำบ่ทันไงเขาดอก
ทำไมล่ะ ฮะ
นำบ่ทันไงเขาดอก
ทำไมล่ะ
เขาขี่รถตกบ้านน้องม่วงว่าบ้านน้องม่วงบ้านม่วง
นะ
เอ้ยอะไรครับก็ขึ้นเสียนใหญ่เลย
ขี่มาให้นะ
เฮ้ยอะไรครับก็ขึ้นเสียนใหญ่เลย
ก็เห็นอยู่
สูงกว่าหนู
เห็นปะ
หน่อยๆเอง
ฮะ
ประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆนี่แหละ
ตก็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 ไปของนาทีหนึ่ง
สูงร้อยห้าสิบเอ็ด สูงร้อยร้อยห้าสิบเอ็ด ว่ามันสูงกว่าหนูหน่อยๆ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ เอาผมจะทำอะไรกับเขา
โอ้ต้องต้องไปถึงที่นั่นทีเนี่ย
เออเขาไปทางนั้นแหละ
นะ เห็นห้อยอยู่
เอียงเกาะมื่นสุดทาง
มันมือไหนมันลมดิ แต่เห็น
น้ำมันชื่อหนูเสียงจังซี่
เอ้าพี่ขึ้นมาเป็นเลนซอยหน้าเตาวะ
เห็นแต่พอ
เดี๋ยวหนูถือกล่องไว้ให้ก็ได้
เดี๋ยวได้นะเดี๋ยวเด้อ
กล่องท่อถือก่อน
เดี๋ยวผมจะไปเลนซอย
ฮะกล่องท่อ
พี่กองพี่กองก็ได้พี่กองไอ้เบิร์ดกองตามมาให้นี่เด้อ
ฮะ
พี่เบิร์ดกองตามมาให้นี่เด้อตอนมาขึ้นไป
อย่าง นี่เบิดกล่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเบิดเองก็ได้
เออเนาะ พี่ทองใจไปนี่คุณนะดูน้องงานนะ
ฮะ
พี่ทองได้ไปให้งานนะ
เหรอก็ลงมาแล้วเจ็บวะ
ฮะ ไปกินเนี่ยผิดนะให้ไปผิดเลย ฮะ
ขี่ออกมาก็มีเนา
นะ
อืม ใส่ใส่บ่ดี
ใส่เป็นไงล่ะ
ใส่ใส่เนาบ่
เป็นแบบกันนั่น ก็ได้เป็นกันว่ะ ใส่เน่าที่
เดี๋ยว แป๊บนึง เอาอย่างนั่น ติ๊กเสียงตึ้งๆวะ พ่อเอายัง ก็บ่เป็นจังซี่ ก็บ่เป็นจังซี่
ก็ไม่ได้สิ
ก็บ่ขึ้น
ล้มนี่ว่ะ
อืม
ถ้าว่าด้วยนี่นะทำทำ ทำมือล้มนะมันบ่ยอมมาแลนเลย
บ่ก็เห็นไหมนำ
เห็นไหมนะ
ฮะ
มันถือ
หมุน
มันถือถือ กูว่าไปเดี๋ยวไปมันมาว่าไปไหนนี่มาครับพี่เอ้ย มาพ่อแกแบบนี้
เฮ้ย
มาซี่มาละ
ที่ว่าไม่ใช่อีกแหละ
ไม่ได้ว่าแล้วถ้าว่าต้องถึงนี่สิว่ามาแล้วอีก
บัว ว่ามันลงนิ่มอยู่ ว่ามันว่ามันเอียงว่ามันเอียงสายมันบ่ขึ้น มันเอียงไปสาย ดวงดวงค้างขึ้นไว้หน้าหาตัวใด
ตรงนี้วะ ต้องหยับหัวใหม่นะครับท่านผู้ชม
มันคือบ่ขึ้น
หัวลง ต้องต้องต้องหยับหัวใหม่
มันหมุน
เออพี่กองในเบิร์ดพี่พี่กองนี่นะพี่ก้อยในเบิร์ดกองหาตามมาให้บ่ละวันนึง
บ่ ก็ว่ามันบ่ได้ขึ้นว่ามันเอียงซ้ายแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงมื้อนี้
มันเอียงสายแล้วกับพระจันทร์เตรียมดวง
เอ อว่า มือพอแล้วได้พอเดือนนี้นี้ต้นไหนเนี่ยนี่
กี่นาทีล่ะ
ก็คือไปน้องก็ส่ง
นี่นะครับพระจันทร์เต็มดวง
หายไปได้กี่นาทีล่ะ
สามล้านนาที
เอาดีๆเอาดีๆ
สามสี่สี่นาที
โอ้ต้องไปถ่ายคลิปเปิดทางนะ
สี่คลิปสี่คลิปเลย
ฮะ
เออ
สี่คลิปพอละสี่นาที
นี่ผ่านปะ ฮะ
ดีอยู่
นี่อยู่
โอ้ ว้าว
หยุดเลยก็ได้นี่
บอ
เต้นเท
แต่วันนี้เขาก็ได้ถือว่าวมาแล้วนะครับ นี่นะครับว่าว เขาก็จะไปปล่อยกันนะครับ <laughs> ว่าวว่าวผมก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เออ มาสีหูวิ่งเลย
ระหว่างว่าวดวงนี้กำลังขึ้นอยู่ ยังไม่เห็นขึ้นสักดวง
เมื่อถ้าว่าวตัวนี้ขึ้นไปต่อไปก็เป็นว่าวผมนะครับ แป๊บนึงนะครับตั้งกล้องก่อน เฮ้ยคือบ่ปะคือคือบ่ยากไปอีก
เอาละครับ ว่าวอย่ามา
ฮะ
ว่าวอย่ามาสักหัวคุณภาคนะครับ แล้วออกไปไกลก่อนคุณเมียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาคนภาค
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนภาคหัวแดงหัวดงหัวซอดจากจางปางอยู่เลย
เออ เออ
เอาเลย ต้นผักนะแล้วมัน คนสองมันน้ำปล่อยเลยว่ะ
โอ้ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างแรงนะครับตีนผมไอ้เท้าผมพลิกนะครับท่านผู้ชม
ว่าอย่างครับครับโอ้โห ปัจจุบันซาวเกือบส้มเกือบขาที่พังงานครับเมื่อกี้ครับ คนผ้าก็เกือบเกือบเกือบว่าวสักหัวครับเมื่อกี้ครับ
ว่าไม่ไปหาพี่ก่อยดิ
ฮะ
ว่าไม่ไปหาตู่ดิ
เออเขาก็ไปห่างนะเว้ย ว่าบ้าได้หาคนนะเว้ย
จะไปหาอยู่ป่าขาหุ่นใช่ไหม
เบาพี่ยังเบา
บ่ไม่ยังดอก
ตะโกแล้วตะโก
เราไม่มีตากล้องนะครับก็เราไปกันทุลักทุเลนะครับท่านผู้ชม
ไปยัง เรียน
เหินกล่องวะ เหินกล่องวะ
ซูมกัน ลง
เห็นบ่
ว่ามันหมุนตะคิว แตก
ลงงามเลยตัวนี้ด้วย
บอกเอาเขาลงน้ำกลัวเอาเขามันหล่อนลงมาเลย
นะ
เออ แต่วันนี้วาวก็ได้ลงนะครับเฮ้ย แต่วันนี้ตาก็คอยไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ แต่วันนี้วาวก็ได้ลงแล้วครับผมจะต่อยกล้องแล้วครับต่อยแม่งต่อย มองเขาหมัดวาวไว้หนังพี่ก้อย
นะ
เออ
ว่ามันนี้นะ
ว่าหมัดหมัดวังนั้นแน่นอน นั่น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  ว่าไปยังวะ
ใช่ละ
จัก ฮะ จัก
มาหาบ่
ขี่รถมาแต่บ้านเฮา
ฮะ จะขัดละไปมึงนี่
คันเดียว
คนเดียว มันห่างเลยนะ
ฮะ
นี่เขาจะกัดขึ้นหนึ่งวัน งงงงงงงนะ ไอ้ตู้ขึ้นได้ ก็ไม่ขึ้นแล้วตู้ขึ้นนะ มันก็เดางัดวะ
จังหวะนี้ว่าวก็ไม่คุ้นนะครับ จักว่าวเป็นไร ฮะ ยัง ไปยัง ลมบ่มี แต่วันนี้เราก็จะมาปิดคลิปหยอกหยอกหยอก
ลมเริ่มมากว่ะ
เดี๋ยวมาละลม
คือจังถือลม
ไม่ติ้งไม่บ่ติ้งขิงเลยครับเจ้าเบิ่งว่ะ
จังว่า
ไม่บ่ติ้งขิงเลย
ที่ที่คอยอยู่
ลมแปดกิโลเมตรครับเอาวาวขึ้นบ่ได้ครับเพราะว่าลมเบาเกินไปครับ แปดกิโลเมตรอยู่อยู่ตรงเทิงเลยแปดกิโลเมตร ไอ้แปดกิโลเมตรที่อยู่ข้างบนครับผมผมบ่สามารถแล่นขึ้นไปหาลมแปดกิโลเมตรได้ครับ มอยก่อนครับท่านผู้ชม
เสียงกะ
มอยมอยมอย
มอย นี่
แล้ววันนี้ล่มก็
อะไรวะคนคนฟังกันเลยวะคนเมืองกันเลยอะไรวะยังก็มีอะไรยังก็นำเลย คนเมืองกันงงอยู่เนาะ
นี่ก็คือคนดัง ก็คือพี่ก้อยเองพี่ก้อยตัวจะพันสองวิว
รับส้ม รับส้มอยู่จากจังหวัดใดเนี่ยกะ คอมเมนต์ครับมา ให้พี่นุ่นได้อ่านนำด้วยครับเพื่อ
โต โตโตโต
กำลังใจ ในการทำคลิป ต่อไปนะครับท่านผู้ชม
เมื่อย
ตายละ
เมื่อยตายพี่ พี่ขี่ไปเลย
ข้าแต่บอกนั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปจำพุนซาวก็ต้องขอตาลวกเอ้ย ไปจำพุนไปจำพุนซาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปปุย